ปูทะเลหรือว่าปูอันเนี้ยคือปูอิหยังครับ
ปูทะเลก็คือปูดำปูที่อยู่ทะเล คือเลี้ยงเป็นขายปูนิ่ม
คำว่าปูนิ่มก็คืออันส่วนที่มันออกนี่เนาะพ่อ
ที่มันออกกระดองมันจะนิ่มมันจะนิ่มหมดทั้งตัวเราจะเบิ่งปูนิ่มเราก็เช็ค4 ชั่วโมงเขาก็มาเช็คเบิ่งเทื่อหนึ่งว่า กล่องใดที่เราปล่อยไอ้ตัวเดียว
ครับ
มาเห็นกล่องนั้นมีสองตัวก็แสดงว่ามันลอกคราบแล้ว
นี่ท่านผู้ชมนี่
จะเห็นสองตัว
มันมีสองตัวเด้อันเด้อนี่เปิดออก
ครับ แล้วก็เราสังเกตได้ง่ายว่าคือ
นี่เด้
จากตัวเดิมมันที่ตัวน้อยพอถอดคราบมามันใหญ่
เอ
ต่างกันหลายวันนี่
อครับ หรืออีกวิธีหนึ่งวิธีเบิ่งกับตัวที่มันยาง
<laughs>
ว่าตัวนั้นมันอันเปลือกมันยางว่าได้ละ
ครับ
นี
นี่มันจะนิ่มปลายมันจะนิ่มหมดตัว
่ อ๋อเดี๋ยวนะครับผมขอใบแก่นะครับ อ๋อ อันนี้บ่ครับที่คำว่าปูนิ่มมาจากการที่มันถอดออกจากกระดองมัน
แม่น ครับเนี่ยมันจะออกกระดองมันจังซี่นี่
อ๋อ
มันจะถอยหลังออกมา
ครับ
วิธีเก็บปูนิ่มเนี่ยก็คือ ถ้าเห็นมันลอกคราบแล้ว
ครับ
เขาก็เอาขึ้นมาใส่คูถังสิใส่น้ำจืด มาเขาไว้เอาน้ำอยู่ในบ่อนี่เขาเอาน้ำจืด
อ๋อ เป็น เป็นหยังล่ะพ่อ
มาใส่ให้มัน คลายความเค็ม
ครับ
คลายความเค็มกับหนึ่ง เอาไว้ ปูมันจะกระสิบ่กระดองสิบ่แข็ง
ครับ
ถ้าเอาใส่น้ำเค็มไว้ข้าวเดียวกระดองมันก็แข็ง
อ๋อ
ถ้าเอาใส่น้ำจืดนี่ไว้เป็นชั่วโมงก็บ่แข็งเขาก็จะเขา
อ๋อบ่สินิ่มอยู่จั่งซี้ล่ะติ
นิ่มแล้วเขาก็จะคายความเค็มออก